สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพา มาชมทีมงาน อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม เป็นทีมงาน ของเสี่ยเจ้าของเจ้าก้านกล้วยครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็พามาหลบแดดก่อน <laughs> หลบแดดก่อนครับ นี่ นะครับ เพราะถ้าถ้าไม่หลบแดดมันก็จะ เออ ก็จะทำให้ มันแดดร้อนแล้วก็หมุนครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับผมทำไมไม่ขับเอง โอ้ รถสวยอยู่ใน ทุ่งนาเลยด้วยนี่ เอา ไปซื้ออะไรมาแต่งเองบ่หน้าเรียนอ่ะ ไปซื้ออะไรมาแต่งเองบ่หน้าเรียนอ่ะ
มาอย่างนี้เลย
หรือว่ามาอย่างนี้แสดงว่าสั่งแต่งเพิ่มหรือเปล่า เออเนาะ เดี๋ยวเอาหมวกกันเต้เอาหมวกมาให้เขาหน่อย โอ้รถสวยครับผมรถหล่อคันนี้แหละที่ผมพาไปซื้อ อยู่ที่นี่กี่คัน เสีย
เจ็ดคันครับพี่
เจ็ดคันอยู่ทีมนู้นสี่คัน
สี่คันครับ
ทางนู้นเขาก็วิ่งใกล้เนาะ เขาก็วิ่งแค่ไปถ่ายมาแล้ว <laughs> ตามเข้าไปในภูเขาเลย ติดเชิงเขาพอดี โอ้ลอกบางเนาะ ลอกบางมากเลยอะ ลอกดินเนี่ย ไม่ถึงยี่สิบเซนด้วยซ้ำนั่นน่ะ อืมเหมือนเกาแต่หญ้าเดี๋ยวเดินไปดู ในหมวกหมวกอยู่ไหน เอาหมวกก่อนไม่มีหมวกไม่ได้อะแดดแรงมาก หน้านี้ดำหมดเลยอะ เท่าแก่นอนอยู่บ้านสบายใจเฉิบเลย <laughs> เราโทรไปยังอยู่บ้านอยู่เลยโอ้รถก็ทำงานครับผมสบายเนาะ นี่ นะครับ เจ โอ แปด ซี นะครับเมกาหัวแคป คันนี้จบไปที่ราคาเท่าไหร่นะเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบสองนะ เราสั่งเพิ่มใช่ไหมหน้าเลดเนี่ย โอ้ มาเห็นตัวจริงแล้วสวยมากครับ สั่งกระทะ ชุบเลดอะไรเพิ่มหมดเลยใช่ไหม โอ้แต่งเต็มเลยจ้ะนี่ ผ้าใบอันนี้ก็มาจากอู่หมดเลย ผ้าใบข้างหน้าก็ใช่ใช่ไหม ฮะ ข้างหน้า เอาให้มันสุดอย่าสะดุดคำที่ คำที่ว่าไม่มีเงินเพราะว่าถ้าเอามาวิ่งแล้วไม่ได้แต่งแน่นอนต้องแต่งมาจากนู่นแหละ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นรถ ของอู่อู่สงวนเหมือนกัน ซื้อมือสองมาใช่ไหมนี่ คันนั้นน่ะซื้อมือสองได้ดีมากเลยคันเดิมนี่แหละ ห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบแปด ทำเครื่องหมดไปสองหมื่นสองหมื่นเก้าก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ดีรถสภาพดีคันนั้นอ่ะ
แล้วที่ผมโทรไปให้พี่หารถให้แหละแล้วพี่มาเจอที่หมู่บ้าน
เออได้ดีได้ดี ถ้าจะไปเอาทางนู้นมาไม่ได้สวยเท่าทางนี้หรอก อันนี้ซื้อมามือสองเหมือนกันใช่ไหมอันนี้นานยังเนี่ย
ปีแล้ว
ซื้อมามือสองอ่ะ หกปี อ๋อ ยังอยู่สภาพที่ดีเนาะ ยังอยู่ดีอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูเขาลอก ดินกันก่อนครับ ลอกดิน ทางนี้จะออกเป็นดินเหนียวเหนียวก้อนๆดินทามนะบ้านผมเขาเรียกดินทามอู้ นี่ตัวจี๊ดตัวจี๊ด นี่นะครับเป็นเทรลเลอร์คัน คันที่ย้าย รถให้กับเถ้าแก่ก้านกล้วยแต่ดั้งเดิมเลยนะ คันนี้ แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ย ครับผม คือคันนี้นะครับใช้ย้าย ทีนี้ก็เลย อ่า ไปซื้อก้านกล้วยมาเสริมทับอีกนะครับเพื่อที่จะขยายงาน ตัวนี้จะเป็นเจ้าฟูโซ่ห้าสองเจ็ดนะครับ สองเผา โอ้ถ้าเป็นฟูโซ่นี่ต้องยอมรับในเรื่อง ความทนทานแข็งแกร่ง นะครับท่อไอเสียคู่ด้วยครับโอ้ สวยมากครับ รถตู้มาจอดในทุ่งนานี่เหมือน เหมือน เหมือนข้าราชการเหมือนพวก หน่วยงานอะไรต่างๆเอ้หน่วยงานอะไรสักอย่างมาตรวจสอบบ่อดิน นี่ <laughs> มีใครยกล้อให้ดูไหม <laughs> นี่ครับอำเภอพรหมพิรามนะครับ ดินของอำเภอพรหมพิรามจะเป็นดินเหนียวเดี๋ยวจะพาเดินไปดู นะครับ ท่อไอเสียฝั่งขวานี่แฝดสาม ขึ้นข้างบนอีกสอง สวยมากเลย สภาพยังดีอยู่แต่รู้สึกว่าเห็นเครื่องเป็น หก เอ็ม หกหนึ่ง หรือเปล่า เปลี่ยนเครื่องแล้วใช่ไหม หก เอ็ม หกหนึ่ง มา สองร้อยยี่สิบห้าแรง ได้ถางคัสซีได้อะไรไหม
ไม่ผ่านพี่
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
วางได้แค่นี้
อืมนี่ครับมองมองเผินๆเห็นเห็นเหมือน หก เอ็ม หกหนึ่ง ติดคานตัวนั้นเป๊ะเลย ติดคานพอดี ถ้าสูงอีกสักนิดนึงก็น่าจะติด กี่ปีแล้วคันนี้
ผมเอามา สองสามปีแล้ว
อันนี้ทำไมทำอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่วางเหล็ก
<laughs> รีบพี่
ไป ไปซื้อเหล็กอันนั้นมาใส่ก็ได้เหล็กสิบมิลเหมือนคันนั้นอ่ะ
อ๋อ
จบเลยแข็งโป๊กเลยเหล็กสิบมิลไอ้ก้านกล้วยนี่ยังไงก็ไม่มียุบสิบมิล
ครับ
ไอ้นั่นอ่ะ ไม่ต้อง ปูผ้ายางเลย อืม อันนี้ต้องปูไม้เนาะไม้ก็แตกบ่อยอีก
ไม้มันแตกบ่อยครับ
แตกบ่อยถ้าไม้ต้องมีที่ล็อก ไม้เนี่ยเอาไม้ใส่ต้องมีล็อกล็อกล็อกแต่ละอันเหล็กฉากล็อก ของเขาทำนะ
มันถึงจะไม่แตกใช่ไหม
ใช่ไม่แตก แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ปูเหล็กสิบมิลมาถึงตรงนี้ ต่อจากนี้ไปเป็นไม้ถึงจะไม่แตกถ้าเอาไว้ตรงนี้ยังไงก็แตก
อ๋อ
มันมาบิดตรงนี้ไง ถ้าปูเหล็กสิบมิลมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็เอาเอาเหล็กไอเนี้ยเหล็กนิ้วเนี่ยวางทับหัวไม้ไว้ แล้วก็เอาไม้ต่อจากนี้ไปไม่แตกเลยอยู่งั้นแหละ แต่ถ้าเอามาไว้ตรงนี้แตกตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยแตกก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ลามมันไป ครับอันนี้ ตัวนี้ก็ ถ้าปูแผ่น แผ่นนี้แบบไม่มีเหล็กข้างล่างเลยนะเป็น ดึงดังดึงดังดึงดังอย่างนี้นะ แต่ก็ดูมันแข็งแรงมากนะครับนี่เหล็กใหญ่มากเลย อยู่มา ถือว่า ใช้คุ้มแล้วเลยนี่ มีคันหนึ่งอยากจะนำเสนอสนไหม เหมือนเอ่อ สิบสองล้อแท่นเตี้ย สนไหม
ราคาพี่
ไม่แพงหกสิบกว่า
พร้อมพร้อมเรือนเลยเหรอพี่
ฮะ
พร้อมเรือนเลยหรือตัวอย่างเดียว
ไม่ก็พร้อมกระบะพร้อมวิ่งเลยอ่ะพร้อมใส่วิ่งเลย เหล็กนะเหมือนไอ้ก้านกล้วยเป๊ะเลยเหล็กหกแล้วก็สอดด้วย เอช บี ห้า แต่เป็นแท่นเตี้ยเดี๋ยวจะให้ดูรูป เดี๋ยวจะให้ดูรูป อย่างนี้เลย แต่มันเป็นหัวล็อกกี้นะ ล็อกกี้สามใบปัดหัวเดิมของไอ้ก้านกล้วยแหละแต่สภาพหัวสวยไปขับลองมาแล้วเครื่องสามร้อยกว่า สามร้อยหกสิบแรง
แรงแน่นี่
แรงสองเพา สองเพาสิบสองร้อยแท่นเตี้ยสวยด้วย ขึ้นน่าจะขึ้นพวกนี้ได้เนี่ยพวกเนี้ย ถ้าขนไม่ไกลนะขึ้นได้อยู่ เอามาเสริมทับอีก โอ้คันนี้เพิ่งต่อเสร็จใช่ไหมเนี่ย
ทำกระบะ
อ่าเพิ่งทำกระบะใหม่ เสาสูง ไปเดินไปดูเขาตักดิน ฝีมือ ของเจ้าเนี่ยไปได้จากไหนมาฝีมือดีมากเลย การลอกนาได้ เสมอเปี้ยเลยครับ ฝีมือการลอกนาไหมเนี่ย เจ้าไปร่ำเรียนมาจากไหน เจ้ากินสายระดับน้ำเป็นอาหารใช่ไหม ป้าที่โถที่ถังปลามังหม้อคุแหกแตกโป๊ะ อย่างนี้เจ้าของนาเอาข้าวมาหว่านได้เลย ป้าจะเรียบไปไหนเนี่ย เนี่ยลอกมาเนี่ยต้องได้ดินประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเที่ยวแล้วนี่
พันกว่าแล้วพี่
พันใช่ไหม
ครับนู้นสูง
เอาแสดงทางนู้นลอกหนา
ครับหนาเพิ่งมาบาง
อืมเพิ่งจะมาบางทางนี้ นะครับนี่นี่มาดู มาดูลอก เป็นเป็นพื้นดินทาเขาเรียกดินอะไรทางนี้ดินทามใช่ไหม
เป็น เนี่ยพี่
เขาเรียกดินอะไรนี่
เป็นนาพี่
ดินทามไหมดินเหนียวดินอะไรเขาเรียก
เหนียวเหนียวหน่อยหน่อย
เหนียว
เหนียวเป็นทราย
เหนียวปนทรายจะเหนียวเลยก็ไม่เหนียวเลยนะ จะมีทรายอยู่ แต่ฝั่งนั้นจะเป็นเหนียวน่ะดำๆ นะครับ ถ้า ฝนตกมานี่ หนีทันก็ทันไม่ทันก็ลื่นครับ ชอบแต่คันนี้แหละตอนเดียว เป็นรถ ใส่ยางเก้านะทีแรกก็น่าจะเป็นล้อเล็กแหละ สวยสวย ส่งได้ครับส่งได้ ได้กี่เที่ยวแล้วครับป๋า ได้กี่เที่ยวแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ครับได้กี่เที่ยวแล้วครับ
ได้สิบห้าเที่ยวแล้วครับ
โอ้ยอยู่ได้แล้ว
หลวงพ่อจะบอม
ฮะ
หลวงพ่อจะบอม
อ๋อครับผมครับ <laughs> โอ้ อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับคันนี้
แค่เจ็ดร้อยครับ
อี เอช เจ็ดร้อย
ครับผม
ยกหัวใหม่วางกระบะใหม่ปะ
ครับผม โนอินเตอร์
แต่แต่เดิมเป็นรถเป็นหัวอะไรอยู่ครับ
เป็น เค แอล
เค แอล
ครับผม เป็นหัวนกโหนกอย่างก็เจ็ดสองห้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับอ๋อไอหัวหน้าลิงอะนะ
ครับผม
โอ
ใส่ slow inter เลย
้ slow ไหม
slow inter ครับสาม speed
slow slow โอ้ <laughs> เจ้าปีศาจนอนอยู่ใต้ท้อง <laughs> slow นี่ก็แรงด้วยนี่
ครับผม
โอ้ ได้วันหนึ่งได้กี่เที่ยวครับเนี่ย
เท่าลอกหนาๆก็ยี่สิบเที่ยวได้ครับแต่นี่มันจะลอกบางหน่อยมันเริ่มบางขึ้นมาแล้ว
อ๋อ ครับ แต่ดูว่าลอกบางมากเลย
ครับผม
ครับเดี๋ยวขอตัวไปดูนี่ก่อนครับผม ต้องต้องให้เครดิตคนขับแมคโครนะลอกได้เสมอ
ครับ
ผมนึกว่ากินสายระดับน้ำเป็นอาหาร <laughs> ครับผม อ่ะ มาดูครับ การที่ลอกบางๆอย่างนี้ไม่ใช่ทำแบบ ได้ง่ายนะครับ ต้องเป็นคนที่สายตาแบบเหี่ยวจริงๆนะครับถึงจะ ทำได้ขนาดนี้ โคบสุสองร้อยรุ่นหกไหม เร็วขนาดนี้ถือว่ายังสมบูรณ์เลยนะครับยังระบบยังสมบูรณ์นะครับเนี่ย เก็บดินบางๆเกือบเต็มมุ้งกีไหม ดู ฝีมือครับ ดูครับนี่ ทำยากนะครับ ทำยากนะรอบบางๆเนี่ย ทำยากมากครับ สายตาต้องดีครับเพราะว่า ลอกบางๆยังไงรู้ไหมที่บอกผมบอกทำยากก็คือ เนี่ยคันนามันมันต่างระดับเลย เนี่ยอย่างคันนาเนี่ยอาจจะบางตรงนั้นหนา หนาเขาบอกทางนู้นน่ะหนาแต่ลอกเก็บเป็นพื้นเดียวกันเลยดูดิ เสมอไหมล่ะครับ โอ้โห ปล่อยน้ำลงแล้วก็เอารถไถเนี่ย ลากดินใส่ได้เลย ขับเล่นได้เลยเขาเรียกว่ามอกดินกวาดดิน นะครับ มีร้อยสิบห้าในตำนานครับร่วมทีมงานอีกหนึ่งคัน นะครับ แต่สังเกตว่าจะมีแอร์ทุกคันนะคันนี้เดิมๆเลยสวยๆเลยคันนี้ โอ้สวยนะนะป๋านะคันนี้นะ อ่ะเรามาดู นะครับ รถคันนี้กันทรง ทรงได้ครับ เหมือนใน เหมือน มัน <coughs> ทรงเสาเป็นสูงดีครับ ดูดิเก็บดินเข้าเต็มมุ้งกีเลย สุดยอดครับ จะเข้ากุเป็นรถที่อยู่ในตำนานอีกคันนะครับโคบสุสองร้อยรุ่นหกเนี่ย เพราะว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าหลายปี รุ่นห้าเข้าเป็นตำนานไปแล้วตำนานที่ยังมีชีวิต รุ่นหกก็กำลังตามหลังเข้าไป นะครับถ้าอยู่ได้สภาพนี้ทำงานได้ประมาณนี้ก็ สภาพดีแล้วครับเนี่ย ดูดิ คล่องมากเลยครับ ดูการดึงดินนะครับนี่ บางคนน่ะถ้าลอกบางๆก็จะกวาดดินไปกองเอาไว้ใช่ไหมตรง ด้านหน้าแท็กตัวเองคันนี้ดึงเข้าดึงเข้าดึงเข้าเลยครับ ไปแล้ว ใส่ดินไม่เยอะนะ เหมือนบ้านผมเลย นี่ครับ ตรงไหนมันลึกก็ลดไปแล้วก็เคลียร์ออกนะเคลียร์ออก ท่านครับ จัดจ้านจริงๆครับ เจ้าของนายิ้มเลยครับถ้าอย่างนี้ ถ้ามีลูกน้องอย่างนี้นี่เท่าแก่สบายครับ สานต่องานได้อีกเยอะครับเพียบเลย นาทุ่งนี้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 เก็บเรียบครับ เพราะว่าเจ้าของนาคนไหนมาเห็นก็พอใจแหละครับ อ่ะมาเจอร้อยสิบห้าในตำนานครับคันนี้ ตำนานเยอะจัดปะวันนี้ เพราะว่าสังเกตว่าภาคอีสานบ้านผมอ่ะ มันจะเป็นรถใหม่หมดแล้วนะครับ เกือบหมดแล้วอ่ะที่เขาพากันรีวิวกันอ่ะเห็นไหม คนไหนทีมไหนก็มีแต่รถใหม่ๆ ร้อยสิบห้าร้อย เนี่ยอย่างไดน่าเห็นไหมไดน่าก็มาครับไดน่านี่ครับ มาอีกคันหนึ่งครับไดน่า นั่นก็ในตำนานเหมือนกันโตโยต้าไดน่าครับ เด็กๆหลายคนโตขึ้นมาคงไม่รู้จักนะ ไดน่า นึกว่ามันหายสาบสูญไปแล้วหรือว่ามันเคยมีอยู่ นะครับ คุณรู้หรือไม่ว่ารถโตโยต้าไดน่าใช้หม้อแบตแค่ลูกเดียว ทั้งระบบเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ ผมรู้ทีแรกผมยังงงเลย แสดงว่าขายเที่ยวนั่นนี่ นี่ครับ ดูการดึงดินนะครับดูนะครับการวางมุ้งกีนะครับนี่นี่เต็มครับผม ชอบตรงนี้เลย ถ้ารอบบางๆนี้ต้องขยับรถบ่อยๆครับ ถ้าไม่ขยับลึกแน่นอน นะครับ อ่ะ คลิปนี้ ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพารีวิวรถคันนี้ครับคันม่วงนะครับ คันที่ลูกค้าไป ผมพาลูกค้าไปมัดจำมาจากอู่สงวนศักดิ์นะครับ รีวิวให้ดูกันเลย แบบเต็มๆ เดี๋ยวเขากลับมารอบหน้าก่อนรอบนี้ก็ ปล่อยให้พี่แกวิ่งไปก่อนถึงคิวพอดี นะครับ นี่ครับมาดูไดน่าครับผม โตโยต้าไดน่ามีแอร์นะครับนี่ สุดจัด เอ แน่นอนจริงๆครับมีแอร์ด้วยครับ นี่เลย ถึงจะ เขาเรียกว่า เดี๋ยวจะให้ดูหม้อแบต ถึงจะเป็นรถที่เก่าแต่ว่าขายเที่ยวได้เท่ากันครับ ดูนะครับ คันนี้หม้อแบต หนึ่งลูกครับนี่ สโลว์ด้วยนะครับ นี่ เล็กก็เล็ก เล็กพริกขี้หนูครับสโลว์ นะครับ สุดยอด ไม่แพ้รถใหญ่เลยครับ แล้วก็จะมีฮีโน่ ซูเปอร์เซีย นะครับ หนึ่งคันสองคันแล้วก็มี นั่นร้อยสิบห้าอีกข้างหลัง หนึ่งคัน นะ สภาพดีเลยนะครับคันนี้ ป้ายทะเบียนอุตรดิตถ์ ซับนัทกิจซับนัทสิทธิ์ นะครับ พี่พารวย สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้คันนี้สภาพดีครับ เอฟ ซี ซูเปอร์เซีย เสียงดีด้วยคันนี้ โอ้โหรถยังใหม่อยู่เลยครับ ขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ